สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เรามาอยู่น่านก็วันนี้ก็เข้าประมาณ ยี่สิบวันแล้ว ตอนมาก็มีทั้ง ต้นข้าวที่สุก พร้อมเก็บเกี่ยวก็อยู่จนเก็บเกี่ยว จนนวดเสร็จเรียบร้อยนะครับนาเราก็โล่งเลย นาเราก็มีประมาณนี้ประมาณสี่ห้าไร่ โล่งเลย ไม่เหลือแล้ว อันนี้ก็ หลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำสวนผลไม้เราต่อ สวนผลไม้เราก็ทำปุ๋ยมาจากชลบุรีก็สิบแปดกระสอบก็ใส่หมดเลย เกือบไม่พอ ถ้ารอบหน้าต้องยี่สิบถึงจะโอเคพอ เราก็หลังจากเสร็จงานแล้วก็เออใส่ปุ๋ยเสร็จเช็คระบบน้ำตัวต้นไม้ฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยแล้วเตรียม ว่างงานเตรียมว่างงาน <laughs> ก็เหลือแต่ฉีดพวก สาร ไล่แมลง พวกน้ำส้มควันไม้พวก บิวเวอเรียนะครับ ป้องกันเชื้อรา ก็ บาซิลลัสซับซิลิส เนาะ นี้เราก็มาดูว่าต้นไม้ที่เราตัดแต่งไปแล้วเมื่อประมาณสักสิบห้าวัน ก็ต้นไม้เราเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากแถวแรกนะครับสวน เราเรียกว่าเป็นสวนหมดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วทั้งหมดสวนของเราคือสวนผสม แต่ว่าเราจะเริ่มจากสวนส้มโอ ทับทิมสยามแล้วก่อน ต้นนี้ ไม่งามเลย เราไม่อยู่ไม่มีใครดูแลแต่หลังจากเราตัดแต่งไป สิบห้าวันยี่สิบวัน ก็ได้ยอช่อใหม่ออกมาสวยงามนะครับไม่มีแมลงรบกวนเพราะเรา ฉีดยาดูแลอย่างดี แต่ช่วงที่เราไม่อยู่ห้าหกเดือนเนี่ย คือเราต้องยอมให้แมลง ให้มันกินไปนะครับเนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลได้ต้องปล่อยเขา เราไม่ได้อยู่เอง อ่าก็จะมีตายายอยู่เขาก็ไม่มีความสามารถในการ ที่จะดูแลต้นไม้ให้เราได้นะครับเพราะว่าเขาก็ ยุ่งกับงานของเขาไม่มีเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่เองอ่ะผมว่าสวน ของผมอาจจะสมบูรณ์งดงามนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติมันก่อนคือได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ว่าเขาไม่ตายนะครับน้ำท่วมสองเมตรนะครับรอบนี้ปีนี้ประมาณ นี่แหละยอดยอดนี่เลยสองเมตรท่วมหัว เขาก็ไม่ตายนะครับแต่ของผมมันท่วมแค่สองสามวัน ไม่ได้ท่วมนาน เขาก็เลย สามารถทนอยู่ได้อันนี้ต้นที่สอง ต้นมันก็ใหญ่แล้วแต่เพียงแต่ว่าความสมบูรณ์ไม่มีเลยมีแต่โรคแมลงเต็มไปหมด แมลงก็ชอบมากินมาลุมนะด้วยนะ เห็นเราไม่ฉีดยาไม่อะไรปล่อยมันก็มาลุมกินโต๊ะ แต่เขาก็จากที่เราตัดแต่งอะไรไปนะครับ เขาก็สมบูรณ์ดี มีชีวิตรอดอยู่ได้ เราก็ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปตามแบบนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดเรามาอยู่แล้วเราค่อยว่ากัน ว่าจะให้เขา สมบูรณ์ได้ขนาดไหน นี่เขาก็สมบูรณ์เนี่ยเรา แตกยอด แตกยอดใหม่ทุกต้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเขา ไม่ไหวเขาไหวแต่เพียงแต่เรา ไม่ได้ดูแลเนี่ยดูเขาดิ สวยไหม สวย ดอกงามเนี่ย ข้างล่างยังออกเลย ต้นอายุนี่ก็ประมาณสองปีสองปีกว่าๆปลูกจาก ความสูงประมาณสามสิบเซน เนี่ย ยอดเขาแตกทุกต้นนะครับไม่ใช่ว่าเขา ไม่ดีเขาดีแต่เราดูแลเขาไม่ดีเอง เราก็เลยต้องทำใจ ก็เดี๋ยวถ้าผมไม่อยู่เนี่ยก็คงจะงาม สวยงามมาก อันนี้ก็ตามสภาพในแค่ไหนก็แค่นั้น ต้นนี้ก็สูงใหญ่ อันนี้ก็ประมาณจะสามเมตรแล้ว แต่ความ เขียวขจีความสวยสดงดงามเขาก็จะไม่มี แต่เราคงปลูกแค่นี้แหละ ส้มโอทับทิมสยาม คงไม่ปลูกเยอะ เพราะพวกส้มพวกส้มโอนี่ ขาดยาไม่ได้ ต้องดูแลดีๆอันนี้ อันนี้ต้นมาปลูกใหม่เป็นเงาะโรงเรียน เอามาแซมไว้ตรงที่ส้มโอตายหนึ่งต้นนะครับ เขาก็ ดูจากรูปทรงก็สวยดี ก็ไม่มีอะไร น่าจะอยู่รอดปลอดภัยได้ เดี๋ยวเราจะมีแปลงเงาะโรงเรียนของเราอีกแปลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้เรามาดูส้มโอกันก่อน เนี่ยดูแตกยอดสวยยอดใหญ่เลย สองยอด ยอดเล็กยอดน้อยก็มีเต็มต้นไป ไหนที่ เรามาฉีดยาไม่ทันก็จะโดนเล็มไปหน่อยนี่อย่างนี้ เดี๋ยวขอบใบเขาจะโดน กัดกินว้าแหว่งไป ก็ตามนั้นครับ แล้วก็มีคลองอยู่ในกลางสวนเราเป็นคลองยาวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรง ปลายคลอง นี่ก็สวย หลังจากตัดตัดแต่งก็สิบห้าวัน เขาก็จะเริ่มแตกยอดออกมาสวยงาม ไอ้ที่ที่ไม่สวยก็จะโดน แมลงกัดกินไป ที่ยังดีอยู่ก็จะแตะก็จะออกขึ้นมาใหม่ให้เราได้ชื่นชม อันนี้ก็ต้นสุดท้าย ก็มีประมาณ ไม่ถึงสิบต้นนะครับแต่จริงๆเรากะจะปลูกก็สิบต้นเราปลูกไปปลูกมาก็เหลือประมาณแปดเก้าต้น ก็สมบูรณ์ดี ก็ไม่ไม่มีร่องรอยอะไรมีแต่ ความสมบูรณ์นะ ส่วนต้นสุดท้ายนี่จะเป็นชม ชมพู่ ยักษ์ ไต้หวัน ยักษ์เวียดนามหรือยักษ์ไต้หวันอะไร จำชื่อไม่ค่อยได้ พุ่มใหญ่แล้ว ถึงช่วงที่เขาออกลูกก็ออกจนโอ้โหเต็มต้นไปหมดเลย นะครับแต่รสชาติยังไม่ได้ยังต้นเล็กอยู่ ต้นความสูงก็ประมาณ ความสูงประมาณเมตร สองเมตรอะตีไปก็สองเมตร รวม ถึงปลายยอด อันนี้คือคลองของเราครับ ความสมบูรณ์ของเรา จากท้องนาที่เป็นนาแบบนี้เลย ที่เป็นท้องนาเลยจริงๆนะฮะปลูกข้าวโพดปลูกนาข้าวก็กลายมาเป็นสวน ส้มโอทับทิมสยาม ที่เรา ดูแลของเรา จำนวนประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นเอง นะครับเหลืออยู่แค่นี้แหละ แล้วต้นสุดท้ายเป็นชมพู่ส่วนหัวสุดนึงก็เป็นขนุน ทองส้ม ขนุน ขนุนแต่ชื่อทองส้ม อันนี้ก็เป็นคลอง ถ่ายความสวยงามความสดชื่น ให้ดูกันนะครับแล้วก็ ถ้ามี ความคืบหน้าเราก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากมีบ้านสวนผลไม้ก็ออกแบบไว้ ไว้เพื่อไว้ มีความสุข ในยามที่เรา เกษียณหรือว่ายามที่เรามีอายุแล้ว ทำสวนผลไม้มันเบาหน่อยไม่เหนื่อยมากไม่เหมือนไปทำนาทำไร่ทำ สวนผักอย่างนั้นจะเหนื่อยนะครับ เรามีปลาด้วย ปีปลาทับทิม รู้เห็นหรือเปล่า ทับทิมตัวส้มๆแต่ว่ากี้เขาขึ้นมาแล้วก็ดำลงไปต่อ อันนี้เป็นท่อน้ำที่ต่อมาจาก สาธารณะนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สดชื่น สดชื่น